สวัสดีค่ะ หมอโอชอบอ่านหนังสือนะคะ วันนี้หมอโอจะอ่านหนังสือเรื่อง มนุษย์เงินเดือนต้องรอดค่ะ เขาเขียนนะ ชื่อภาษาอังกฤษนะ The Woke Salaryman นะ หลักสูตรเร่งรัดเพื่อยืนหยัดในโลกทุนนิยมนะคะ ของสำนักพิมพ์ Live Rich นะ อ่านชื่อนะ เราอ่านแบบภาษาจีนแล้วกันนะ เหอรุ่ยหมิง แล้วก็โกเว่ยชุนนะคะ ก็เขาเขียนในนี้ว่าหมวดการเงินนะ ราคา 295 บาท ก็ คุณเหนื่อยไหมกับการเป็นมนุษย์เงินเดือนที่ต้องดิ้นรนต่อสู้ในโลกทุนนิยม เราต้องบอกตรงนี้เลยว่าคุณไม่ใช่คนเดียวหรอกที่คิดเช่นนี้ เพราะใครๆ ต่างก็พบกับความยากลำบากในแบบฉบับของตนเองกันทั้งนั้น และหากคุณต้องการเอาตัวรอดท่ามกลางสภาพแวดล้อมดังกล่าว คุณจำเป็นจะต้องยอมรับเรื่องเหล่านี้ให้ได้ก่อน โอ้โห โปรยมาซะ จงตื่นรู้ไปกับบทเรียนอ่านสนุกในแต่ละหน้า เพราะมนุษย์เงินเดือนอย่างพวกเราต้องรอด ก็ คือหมอโอนะไปฟังรีวิวมานะ แล้วก็รู้สึกว่า เฮ้ย คนรีวิวนี่เขาเก่งเนาะ เขาพูดซะจนเราอยากอ่านเลยนะ เพราะฉะนั้นเราก็รีบไปซื้อมาอ่านนะ แต่ว่าซื้อมาแล้วก็คือมันก็มองดูแล้วแบบ คืออย่างตอนนั้นยังไม่ได้แกะพลาสติกนะ หมอโอก็งงว่า เฮ้ย เราซื้อมาแล้วมันจะอะไร มันจะช่วยอะไรเราได้ไหม เราก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าที่เขารีวิวเนาะ คือเราก็เข้าใจว่าเขาขายเก่งอะนะ แต่ว่า โอ้โห ผิดคาดมากเลยนะ คือพอเปิด พลาสติกมาแล้วนี่อ่านแล้ววางไม่ลงเลยนะ รู้สึกแบบ เฮ้ย มัน คือเดี๋ยวเนี่ยข้างในมันจะเป็นการ์ตูนด้วยนะ คือหมอโองงมาก เฮ้ย มีตัวหนังสือน้อยมาก เป็นการ์ตูนอะแต่แบบ โอ้โห หนังสือเล่มนี้มันทำงานกับเราหนักมากนะ มีการคั่นๆเอาไว้ด้วยนะ คือแบบ โคตรเก่งเลย <laughs> คนแต่งอะนะ แล้วคือเขาแต่ง เขาเขียนมาเป็น มันเป็นเว็บไซต์ก่อนนะ แล้วเขาก็มารวบรวมอะ คือแต่ก่อนนั้นนี่เขียนให้อ่านฟรีอะ คือแบบ โอ้โห แจ๋ว เขาคิดเก่งมากเลย เอาอย่างนี้นะคะ คือเขาเปิดเล่มมา เขาก็บอกเลยชีวิตมันไม่แฟร์นะคะ ก็ ชีวิตมันไม่แฟร์ คุณจะทำยังไง มี2ทางเลือก อันหนึ่ง สู้เพื่อเปลี่ยนโครงสร้าง กับอันที่2 ใส่ใจกับสิ่งที่เราสามารถควบคุมได้ นะ โอ้โห ก็คือมันก็ต้องเป็นอะไรที่เราควบคุมได้อยู่แล้วเนาะ เขาบอกความขุ่นเคืองเหมือนกับการกินยาพิษแล้วรอให้คนอื่นตาย ชัดเจนไหม ชีวิตไม่แฟร์เลยเราต่างเริ่มต้นจากจุดที่ไม่เท่ากันด้วยทรัพยากรไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นจะต้องเห็นใจผู้ที่ด้อยกว่าแล้วก็สำนึกถึงโอกาสต่างๆที่คุณมีนะคะเขาบอกว่าจงเอาตัวรอดแล้วเติบโตแล้วก็มี จตุระอาชาของความสำเร็จนะจตุก็คือ4ใช่ไหม ม้า4ตัวที่ทำให้เราสำเร็จมีอะไรมาอันที่1บุญเก่า อันที่2ความขยันอันที่3ความแตกต่างอันที่4โชคหมอโอไม่อธิบายรายละเอียดนะคือเขาวาดมาเป็นรูปอะแต่มันแบบโคตรจริงเลยนะคะ สิ่งสำคัญคือเราต้องยอมรับมันแล้วก็ทำความเข้าใจมันนะคะก็ไม่กล่าวโทษไม่ตัดสินทำด้วยความเห็นใจแล้วก็ ทำจริงนะสร้างความเปลี่ยนแปลงให้ได้ นะ ค่ะ ปฏิวัติการเงินของคุณเขาบอกว่าหลักการสร้างความมั่งคั่งนั้นเรียบง่ายแต่ว่าเรียบง่ายไม่เท่ากับทำง่ายนะ ก็ทำอะไรบ้างต้องหารายได้ต้องมีการออมมีการใช้จ่ายให้เหมาะสมมีการลงทุนแล้วก็มีการปกป้องเงินทุนด้วยนะคะเขาบอกว่า 100,000 แรกนั้นยากที่สุดโอเคลืมบอกไปว่าเรื่องนี้เขาคนเขียนเนี่ยเขาอยู่ในสิงคโปร์นะ1บาทของเขาไม่ใช่1เหรียญของเขาเนี่ยเท่ากับประมาณ25บาท 100,000 ของเขาเนี่ยก็ต้องประมาณ 2.5 ล้านนะคะ ก็คือเขาบอก 100,000 แรกยากที่สุดก็ต้องมีเรื่องของพลังแห่งนิสัยแล้วก็สร้างความพร้อมให้ตัวเองในการหาเงินให้ได้เพิ่มขึ้นแล้วก็ใช้เงินไปต่อเงินการลงทุนเนี่ยจะต้องคิดถึงผลตอบแทนที่เป็นเหตุเป็นผลไม่งั้นก็จะโดนหลอกนะค่ะการลงทุนจะไม่ได้ทำเงินให้คุณมากนักในตอนเริ่มต้นนะเพราะว่าเงินมันน้อยไงเราก็ต้องเพิ่มเงินทุนเข้าไปนะคะ ลืมการรวยเร็วจากการลงทุนไปได้เลยแล้วก็ลงทุนแต่เนิ่นๆด้วยความคาดหวังที่ตรงกับความเป็นจริงแล้วก็พัฒนาพลังการหารายได้ของคุณพลังการหารายได้ของเราจะมาจาก3อย่างอันที่1เครือข่ายคนรู้จักอันที่2ทักษะสังคมอันที่3ทักษะการทำงานที่พึงประสงค์นะคะแล้วก็ทำให้ตัวคุณเองเนี่ยเป็นการลงทุนที่ดีที่สุดที่คุณสามารถทำได้นะคะแล้วก็กฎ10ข้อของการเพิ่มรายได้นะอันที่1ทำงานให้หนักขึ้นอันที่2เปลี่ยนไปทำอาชีพอื่นที่มีรายได้ดีกว่าอันที่3ตัดคนกลางออกอันที่4รับความเสี่ยงและไม่เลือกความแน่นอนอันที่5เจรจาเจรจาเจรจาอันที่6เป็นคนที่ทดแทนไม่ได้จงทำงานที่คนอื่นไม่คิดจะทำอันที่7นำคนและเรียนรู้วิธีบริหารแรงงาน8เขียนและพูดเก่ง9เข้าไปอยู่ในศูนย์กำไร10รู้คุณค่าตัวเองและพร้อมย้ายงานเสมอ โอ้ในเรื่องนี้เขาแบบ คือ เขาบอกเลยว่าการย้ายเงินย้ายงานมันก็เพิ่มรายได้นะ เป็นคนรุ่นใหม่จริงๆนะเนี่ยค่ะ คุณควรคิดเหมือนตัวคุณเน่ะเป็นบริษัทนะก็เพื่อเพิ่มพูนศักยภาพการหาเงินของเรา คุณกำลังขายบริการของคุณให้บริษัทโดยคิดค่าบริการเป็นรายเดือนค่ะ เงินเดือนเพิ่มเขาบอกว่าปัญหาทุกวันนี้มันเกิดจากเงินเดือนของเรามันปรับเพิ่มขึ้นไม่ทันกับราคาที่อยู่อาศัย ในเรื่องนี้มันต้องย้อนกลับไปนะ เอาเงินเดือน มาคิดนะคะ แล้วก็ เรื่องเขาพูดเรื่อง generation ด้วยนะคะ ก็มันก็ตรงใจเหมือนกันนะ เพราะเขาบอกเลยว่าลูกของคุณไม่เหมือนคุณตรงที่เขาไม่ได้แข่งกับคนสิงคโปร์ด้วยกันเท่านั้น แต่เขาเนี่ยแข่งกับคนทั้งโลก ซึ่งมีคนที่ฉลาดมากๆจำนวนหนึ่งรวมตัวกันอยู่ตรงนั้น นะ คนรุ่นใหม่เนี่ยอ่อนไหวมาก แต่นี่แหละคือผลกระทบจากการที่คุณทำให้โลกของพวกเขาลำบากน้อยลง ค่ะ แล้วก็ช่วงบทท้ายๆเขาจะพูดถึงเรื่องจงมั่งคั่งกว่าคนรวย ความมั่งคั่งที่ดีที่สุดคือความพึงพอใจในสิ่งเล็กน้อย ค่ะ แล้วเขาก็พูดเรื่องความขาดแคลนเชิงเปรียบเทียบด้วยนะ คือเราอยู่ตรงนี้เราก็สบายดีนะ แต่พอเห็นเพื่อนเราสบายกว่าเนี่ย เราก็รู้สึกทุกข์ทรมานขึ้นมาทันทีเลย อันนี้เขาเรียกว่าความขาดแคลนเชิงเปรียบเทียบ ก็แก้ด้วยการมีความพอเพียงแล้วก็ยินดีกับสิ่งที่มีอยู่นะคะ การยกฐานะอาจทำให้คุณดูดีหรือกระทั่งรู้สึกดี แต่ส่วนใหญ่เป็นเพียงแค่ชั่วคราวเท่านั้นนะคะ การจ่ายเงินเพิ่มขึ้น 100% ไม่ได้หมายความว่าจะมีความสุขเพิ่มขึ้น 100% มันจะมี เวลาที่เราซื้อของใช่ไหม นะพอซื้อมาแล้วเราก็เบื่อ พอเบื่อก็หาสิ่งที่ใหม่กว่าต่อไปต่อไปไม่จบไม่สิ้นจนกว่าเงินคุณจะหมด นะ แล้วเขาก็แนะนำเรื่องการลงทุนด้านหลังนิดนึงด้วยนะคะ หมอโอว่า มันอ่านแล้วมันโดนใจมากเลยนะค่ะ ก็รู้สึกว่าอ่านจบแล้วเฮ้ยเราต้องซื้อฝากคนที่เรารู้จักอะไรอย่างเงี้ย นะ ก็เป็นหนังสือที่แบบดีมากเลยอยากให้ไปลองหามาอ่านกันดูนะ อย่าเชื่อหมอโอมากนะ แล้วก็อ่านง่ายมากนะ แป๊บเดียวก็อ่านจบเลย เป็นนิทานไม่ใช่ เป็นการ์ตูนอะนะ เป็นตัวการ์ตูนซะส่วนใหญ่ก็ดูแล้วแบบสนุกอะสนุกแบบ โดนใจเนาะมันเสียดแทงค่ะ ค่ะ ก็ขอบคุณนะคะที่ฟังจนจบ สวัสดีค่ะ
หมอโอรีวิวนิทาน หมอโอชอบอ่านหนังสือ หมอโอรีวิวนิทาน หมอโอชอบอ่านหนังสือ